โอเคครับ ก็เป็นแวนเฮลซิง EP ที่2เนาะ น่าจะได้เล่นแวนแหละ เพราะว่า มีฮีโร่อยู่ไม่กี่ตัวนะฮะทุกคน ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกัน อยากลองเล่นอวตารพารากอน อาการมันเป็นยังไง อ้าวเวรกรรม แจ้งเตือนอินเทอร์เน็ตนะ มีซูก้า ตูเลน เฮเลน ซานิส บอกเลยว่าหวังพึ่งซานิสนะครับ <laughs> โอเค ไปซื้อรองเท้าฮะ พร้อมลุย พร้อมลุยฮะ ผมลุยฮะ โอเค อันนี้ หุยเพื่อนได้บวกเลยเหรอ หุยมียอน มียอน หุยเข้าป่าเข้าหญ้า เข้าป่าเข้าดง เข้าป่าเข้าดง เข้าป่าเข้าดงแบบนี้ เข้าป่าเข้าดง สตันไป วิขอทีเดียวนะ ไปติดหิวฟิกเชอร์ First blood ไปฮะ ได้ first blood ไปนะทุกคน หลบอยู่มุมหญ้านะ โอเค เอาลั่นลั่น อ่ะ ออกรองเท้ามาก่อนนะ ให้ตีไวๆ ผมไม่แลกนะ ผมไม่แลก เกมนี้จะเล่นแบบ play safe นะ เอาจริงๆ เกมนี้จะเป็นฮีโร่ที่แบบโคตรจะ play safe อ้าวยอน หยอกหยอกหยอกอยู่ ผมหยอกอยู่ หยอกอยู่ หยอกอยู่ โอ้โห ฟิกเชอร์ไป double kill หิวไปนิดนึง หิวยอนนะทุกคน <laughs> เฮียยอนต้องแบบหนีอย่างเดียวอะ หิวไปนะ ขอโทษครับ <laughs> โอ้ย โมโหโมโห หิวไปนิดเดียวเอง คือแบบ หิวยอนน่ะทุกคน ย้ำที่ยอนได้ไหมย้ำที่ยอนได้ไหมย้ำที่ยอนสัตตีคู่ไปตีคู่ไปตีคู่ไปอุ้ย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  ตีคู่ไปตีคู่ไปตีคู่ไปดี มา กดยอนอย่างเดียวนะทุกคน ออกมาออกมาออกมา อยากได้ฮิวฮะ เลนกลางอาการเป็นยังไงวะเลนกลางเนี่ย เอ้ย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 ใช่หิวอย่างนี้เขาเห็นผมหรือเปล่าไม่รู้ อุ้ยหิว ทุกคน <laughs> อีเหี้ย แม่งลืมดู skill นะทุกคนจะกดตีอย่างเดียวเลย ไม่หิวแล้วไม่หิวแล้วไม่ play safe แล้วไอสัตว์ ร้อนแล้ว <laughs> เริ่มร้อนเริ่มอุ่นแล้ว เริ่มแบบ อ้อมดีกว่าอ้อมอ้อมอ้อมไปเอายอนดีกว่า เข้าหลังนะเข้าหลัง โอเค ใส่ไปดิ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 แตกไปดิทุกคน แตกนะเอา แตกสองนะเข้าหลังไปดิทุกคน เอาใหม่ขอแก้ตัวใหม่ไอสัตว์เลนกลางเมื่อกี้มึงต้องเจอกูเพื่อน หิวจัดนะ อยู่เกินปุยมุยอัพสตันนำฮะ ไม่คูดาวไวๆเอาไว้ฆ่านะทุกคนอ้าวเหยื่อมาฮะ เหยื่อมาแบบนี้สตันไปสตันไปสตันไปอูถอยก่อนถอยก่อน ตีคู่ไปตีคู่ไป ตีคู่ไปตีคู่ไปตีคู่ไปดิตีคู่ไปแตกไหมแตกไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ใจเย็นนะนุ่ม เกือบวูบขอฟื้นฟู HP มาก่อนเลย อินด้วยไม่ไหวละทุกคน ขอโทษนะ ขอเก็บขอฮิวนะขอฮิวขอฮิวก่อนเลย ไม่งั้นวูบแน่นอนฮะ อัพสตันนำฮะ เฮียเมื่อกี้เลนกลางแม่งเปรี้ยวนะทุกคน เปรี้ยวเหวอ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 เพื่อนเปรี้ยวเหวอเพื่อนชาร์จหน้าไปดิชาร์จหน้าไปดิ แตกไปดิเพื่อนชาร์จหน้าไปดิ ผมเห็นแล้วแต่ผมยังไม่เข้านะ ฟิกเชอร์ฟิกเชอร์ออกไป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 แตกไปดิแตกไหมแตกไหมแตกไหมมามา มามามา มาค่ะมาค่ะ มาค่ะทุกคน กลัวเหรอ คิดว่ากลัวเหรอฮะ spell พลังเวทไปทุกคนอัพตันนำฮะอัพตันนำ ป้อมก่อนได้ไหมป้อมก่อนได้ไหมป้อมก่อนได้ไหมแตกเรียบร้อยฮะป้อมแตกไปแล้ว รีบดันป้อมเลยฮะ ผมได้แล้วมา อุ้ย อุ้ยอุ้ยพ่อคุณพ่อขนุนหนัง อุ้ยแตกไหมเนี่ยแตกไหมเนี่ยทีเดียวหนังหมา มาเยอะเกินโอ้โห ร้อน ร้อนมาก เนี่ยนะต้องมีไอตัวจิ้งจอกแม่งมายืนค้ำให้ไม่งั้นแม่งศพหมูแน่นอน แล้วดูกิกซี่แม่งหลอยบ้านยับยับ โอ้ยสถานีอันติว่าวฮะเฮ้ย <laughs> ปลดแดก เฮ้ยสถานีอันติว่าวเฉย พลังโจมตีก่อนเลยฮะ เฮ้ยช่วยเพื่อนดีเลนกลางฮัลโหล ฮัลโหลเอาเอาเอา เอาเอาลองได้นะย้อนยังไงย้อนลองได้นะ ไม่ติดเลยย้อนเนี่ย พูดเลยนะว่าไม่ติดเลยนะย้อนเนี่ย มาดิมาดิสตันไปดิสตันไปดิแพนด้ามึงแพนด้ามึงหือหือ ขอป้อมออกมาสวย พลังเวทดีกว่า เหมือนลักษณะจะมีเหยื่ออีกแล้วหรือเปล่าทุกคน อุ้ยแต่งหมดเลยเดินลงมาทำไมโกน โอ้โหไอ้เหี้ยแพนด้า มุกปะเนี่ยมุกปะเนี่ย มุกปะเนี่ยมุกปะเนี่ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหจะตายอยู่แล้วทีเดียวทุกคน แพนด้าแม่งตีโคตรแรง ดูนี่แม่งกระโดดมาโดนผมไม่เหี้ย หิวจัด สวยแต่นี้วิ่งมาดิหนุ่มหนุ่ม หนุ่มแพนด้าอยู่ข้างหลังหนุ่มหนุ่มไม่วิ่งมา โอ้ยนี่ก็ห้าวเกิน 3-1 อ่ะทุกคน ห้าวไปไหน มาผมมาแล้ว ชิบหายซูก้าแม่งหวาอีกเข้าทีละตัวปะเนี่ย โอ้โห ต้องปล่อยฮะ เกตพลังชีวิตมาก่อน ตีไปสตันไปสตันไปอันติทิ้งอันติทิ้งสักทีสักทีโอ้โหตายคู่ฮะพลิกหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะพลิกเลยนะซูก้าแม่งแข็งสัตว์นะทุกคน โอ้โห ออดีไหมถามเพื่อนๆสิ น่าจะต้องออหรือเปล่า น่าจะต้องออหรือเปล่าเข้าทีละตัวแบบนี้ ไอ้นั่นยิงอีกทีเดียวเรียบร้อยศพปะเนี่ยศพหรือเปล่าศพหรือเปล่าโดนหรือเปล่าอ้าวหิวเรียบร้อย เฮ้ยทุกคน ยื้อไว้ยื้อไว้อย่าให้ป้อมแตกอย่าให้ป้อมแตก เปรี้ยวเหรอเราเปรี้ยวเหรอเราเปรี้ยวเหรอ เราเปรี้ยวเหรอ ขอชาร์จหน้าไปทีนึงดิเราเปรี้ยวเหรอ เฮ้ยเราแม่งเปรี้ยวว่ะเหยียดเข้ อุ้ยอุ้ยชิบหายซูก้า อ้าวเพื่อนมาแบบนี้ หิวเหรอเพื่อนเพื่อนมาสตันไปสตันไปแตกไปสวยงาม อ้าวอ้าวสตันหยุดไปดิสตันหยุดไปดิสวยงาม เขาไม่กลับเขาไม่กลับสตันหยุดไปสตันหยุดไปสตันชาร์จหน้าไปหนึ่งทีโอ้โห มาดิทุกคนมาดิวะทุกคน แตกไปดิหูย หมดทีมเรียบร้อยฮะอย่างงี้ เป็นตาที่แบบ หิวอะไรเล่นหิวอะทุกคนมันหิวเกินไปอะ <sighs> ท้อ <laughs> ท้อจริงๆนะมันหิวเกินละตอนเนี้ย Fissure นี่จริงๆน่าจะมี item ที่แบบว่า fissure เข้าแล้ว fissure ออก นะครับ ไม่งั้นแม่ง ไม่ไหวจริงๆทุกคนถ้าแบบ fissure จังหวะเดียวยังไง ก็คือเข้าได้ออกไม่ได้ไม่คุ้ม โอเคก็ตามนั้นครับ บ๊ายบาย